สบทวาจาเสภาดังคำกรพร้อมเสียงสละลงทุกตอนเสียงสละลงทุกตอน
จะน้องดังปราศาสตร์เด็กแนวสิบร้อยพันแปดทฤษฎีนำมาสอนใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ปหนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังชมรายการห้องแนะแนว รายการที่จะพาไปดูแนวคิดดีๆ แรงบันดาลใจโดนๆ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลากหลายอาชีพ นอกจากนี้รายการห้องแนะแนว ยังจะพาไปชมการเรียนการสอนของคณะต่างๆ ที่น้องๆสนใจ รวมทั้งชมการทำงานของอาชีพต่างๆ ที่น้องๆอยากจะเป็นว่าพี่ๆเขามีการทำงานยังไงกันบ้างครับ และในเวลาบ่ายสองครึ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันสบายๆ มานั่งดูรายการแนะแนวการศึกษาแนวใหม่ ได้ทั้งสาระและความบันเทิง คุ้มค่าในเวลาครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้เลยครับ
รายการห้องแนะแนวในสัปดาห์นี้ น้อง ๆ จะได้พบกับคุณคริสโตเฟอร์ไลท์อาจารย์สอนภาษาอังกฤษและพิธีกรมากความสามารถเราไปพบกับเขาในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ครับ และในช่วงที่ สอง เราไปพบกับน้องบอสอักชัยมโย นักกีฬา บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ทีมชาติไทย ไปพบกับน้องคนเก่งคนนี้กันในช่วงเด็กมีแนวครับ ต่อด้วยช่วงทัศนศึกษา เราจะพาไปชมการเรียนดำน้ำแบบสกูบ้ากัน จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมกันนะครับ และต่อด้วยช่วงพบที่ปรึกษาในช่วงสุดท้ายครับ
และในช่วงแรกของรายการก็คือช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ ถ้าหากคุณผู้ชมเพิ่งได้ชมรายการนะครับ ก็อาจจะสงสัยนะครับในช่วงนี้คือช่วงอะไร ช่วงนี้ก็คือเราจะพาไปพบกับผู้ที่ประสบความสำเร็จ หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและมากมายความสามารถจากหลากหลายสาขาวิชาชีพ ซึ่งพวกเขาจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ว่าพวกเขามีมุมมองหรือทางเลือก เพื่อพบจุดหมายสู่ความสำเร็จ และกว่าที่เขาจะทำได้นั้น เขาต้องผ่านอุปสรรคอะไรกันมาบ้าง เพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆ ได้ค้นพบตัวเองได้ดียิ่งขึ้นครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ดร.อรรถวิทย์หรือพี่ปิ๊กพิธีกรของเราได้พาไปพบกับรุ่นพี่ คุณคริสโตเฟอร์ไลท์ผู้ชายมากความสามารถที่มาเล่าถึงชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก จนถึงเริ่มเลือกแนวทางของตัวเอง และต่อจากเมื่อวานนี้เราไปชมกันต่อเลยครับว่าแนวทางการค้นพบตัวเองของคุณคริสนั้นจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่
ครับเดี๋ยววันนี้จะช่วยเต็มที่นะฮะให้น้องๆเนี่ยได้
ครับ
สานฝันให้เป็นจริงแล้วกัน
ครับผม
นะครับ ครับบางครั้งก่อนจะค้นหาตัวเองให้เจอนะครับมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำอะไรนะเราอาจจะต้องตัดไอ้อันที่เราไม่อยากจะทำ
ครับ
ออกไปก่อนบ้างแต่ทุกวันนี้ถามเด็กไทยอยากเป็นอะไรแม่เยอะ คือประเทศไทยมันเป็นไงฮะ ถ้าผู้ใหญ่บอกกำแพงเนี่ยสีสีเขียว
ครับ
เราก็จะเราก็ต้องทุกคนต้องบอกอ๋อ
ครับ โอ้ โอเค
ครับครับแต่ถ้ามีคนท้วงใช่ไหมไม่ใช่นะครับท่านผู้ใหญ่ครับสีเหลืองครับเถียงเหรอเถียงเหรอ
เสร็จเลย เออ
อ้วบอกสีเขียวก็สีเขียวดิครูที่ดีต้องมีอยู่สี่ใจ ต้องทำให้นักเรียนสนใจ สองต้องทำให้นักเรียนประทับใจ สามต้องทำให้นักเรียนเข้าใจ และสี่ต้องทำให้นักเรียนนั้นมีแรงบันดาลใจที่จะออกไปทำสิ่งที่เราสอนเขาต่อได้
อืม
ใช่ไหมครับ ซึ่งผมเชื่อว่าการใช้ humor หรือการใช้ความตลกความสนุกเนี่ยในการสอน มันจะทำให้นักเรียนเขาทั้งสนใจประทับใจ แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะฮึกเหิมที่เหมือนเอออาจารย์คิดบอกมาเนอะเราต้องไปลองทำดูอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ครับ
ดีมากเลยครับพอตอนเข้ามหาลัยก็ได้ทราบว่าคุณคริสเข้าที่มหิดล
นะฮะ ครับ
ใช่ไหมครับช่วยอธิบายแนวทางการเลือกมหาลัย
ได้ครับ
ว่ายังไงบ้างเรียนยังไงอ่ะ
เรื่องเรื่องมหาลัยประเทศไทยตอนนี้ก็มีปัญหาอย่างหนึ่งชอบตามค่านิยมสังคม
ครับ
ตอนแรกแล้วนะฮะใช่ไหมครับผมเรียนจบ อาร์ เอส เนี่ยตอนแรกจะไปเรียนเมืองนอกแต่ไม่มีตังค์ใช่ไหมครับก็เลยต้องเรียนเมืองไทย ผมสอบเอ็นธรรมศาสตร์อินเตอร์ติด
ครับ
ช่วงนั้นธรรมศาสตร์อินเตอร์เพิ่งเปิดโอ้โหแล้วรับไม่กี่ไม่ประมาณแค่ร้อยกว่าที่เองครับ
ครับ
คนสมัครกันสอบกันทั่วประเทศอยากจะเข้ามาก ผมสอบติดอะแล้วผมเดินไปที่ธรรมศาสตร์ ผมบอก ผมไม่เรียนนะครับ ทุกคนเหมือนฮะ
โอ้
ไม่เรียนนะเนี่ยทำไมคือเหมือนนึกว่าเหมือนไอเด็กนี่ศิลปินมากโห art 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 ใช่ไหมฮะโอ้โหแหมไม่ยอมเรียนติดอยู่แค่ร้อยเขารับแค่ร้อยกว่าที่เขารับแกแล้วแกไม่เอาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อาร์ต อาร์ตเด็กอาร์ต อืม
เพราะผมไปติดอะไรนะ major คือ finance and accounting economics อะไรเงี้ยล้วนแต่เป็นเลขๆใช่ไหมฮะ
โอ้ครับ ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเรียนไง
ครับ
ผมก็เลยเหมือนนะผมไม่เอาผมไม่ชอบ major นี้ ผมก็เลยพักการเรียนปีหนึ่ง ไปอังกฤษเลย
อืม
เบื่อไงเบื่อโดนด่าประจำนะก็เลยพัก
<chuckles>
ไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารไทยครับ ผมทำงานทุกอย่างจับกังพนักงานเสิร์ฟล้างจานบาร์เทนเดอร์และสิ่งที่ผมได้จากการทำงานนั้นนะนอกจากนอกจากจะได้เงินเยอะมาก เราก็ค้นหาตัวเองเจอว่า เฮ้ย การทำงานเป็น labor work หรือว่าเป็นพวกแบบแรงงานเนี่ยเหนื่อยนะ ถ้าเราไม่พัฒนาไม่กลับมันแล้วถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ตลอดเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากเลยใช่ไหมครับ
อืม
สิ่งที่ผมทำผมทำสามอย่างครับหนึ่งก็คือคุยกับอาจารย์เยอะว่าอ่านหนังสือเป็นร้อยเล่มใช่ไหมครับ อันที่สามนะครับก็คือ หาประสบการณ์จากการสอนและพัฒนาตัวเองไปเรื่อย แค่นั้นเองครับ
อืม
แล้วเราก็แล้วเราก็พัฒนาถึงถึงถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าถามผมถึงวันนี้เนี่ยผมก็มีถ้ามีโอกาส
ครับ
อยากจะไปเรียนปริญญาโท ฝากเป็นข้อคิดว่าอยากจะเรียน Master Degree เนี่ยเราน่าจะจบปริญญาตรีและไปทำงานค้นหาตัวเองสักนิดหนึ่งเพื่อรู้ว่าอะไรอยากทำอะไร
ครับ
แล้วเราไปเรียน Master เพื่อมา มาต่อไอ้ไอ้สายงานนั้นใช่ไหมฮะไม่ใช่เหมือนเราเรียนปริญญาโทเพื่อท่านจะได้เงินเดือนสูงๆ ซึ่งนี่คือค่านิยมผิดๆในประเทศไทยตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ คราวนี้พอคุณคริสจบจากมหิดลอินเตอร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ ช่วยเล่าทำงานที่ไหนมาบ้างแล้วก็
ครับ
เป็นยังไงมาบ้างจนมาถึงทุกวันนี้เลยอาจจะมีจุดเปลี่ยนผันทำให้แบบมาเปิด
ครับ
คริส
ฮะฮะฮะ
สกูลนะครับ
ครับ ก็คือพูดง่ายคือเราห้ามหยุดนิ่ง เราต้องมีการไต่เต้าพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็เลย list ทำ list ขึ้นมาครับ list ยาวมาก ก็ list แรกเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งคือถ้าเราจะพัฒนาตัวเองในวงการสอนภาษาอังกฤษเพราะเราตัดสินใจแล้วว่าเราคิดว่าเราทำตรงนี้ได้ดีแล้วเราชอบนี่คือเส้นทางเราจะเดิน
ครับ
เราจะเดินแบบนี้ หรือเราจะเดินแบบนี้
อืม
บางคนบอกแล้วไม่กลัวไม่กลัวล้มเหรอไม่กลัวหล่นเหรอไม่กลัวลงบ้างเหรอขาลง แต่อย่างน้อยก็เคยขึ้นมา อ่า ดีกว่าไม่เคยขึ้นเลยเดียนเดินไปกับพื้น
อืม อืม
ก็เลยจดเลยครับ list อันดับหนึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสองต้องเขียนหนังสือสามอยากจะทำรายการทีวีสี่อยากจะทำรายการวิทยุของตัวเองห้าทำโรงเรียนของตัวเองหกนะครับทำโชว์ที่ของตัวเองเขียน list มาหมดเลยครับ และถึงวันนี้ผมทำได้หมดแล้ว
เอ่อวิธีการสอนภาษาอังกฤษของคุณคริสเนี่ยมันมันต่างกับ
ครับ
conventional ยังไงบ้างครับ
ทุกวันนี้ผมสอนคนไทยเนี่ยนะครับ อย่างเลยว่าเราจะใช้เราจะใช้ sense ต่อไปนี้ ไม่ใช่ tense ทุกคนก็งง
ครับ
sense คืออะไรอ่ะ ต่อไปนี้ไปเราไม่เอาคำว่า tense นะ ช่องหนึ่งสองสามช่างมัน e สิบสองกาลเวลาช่างมัน เอาแค่ sense sense คืออะไรอ่ะอ่ะ
อืม
ถามฝรั่งซิชื่ออะไร What is your name อ่ะนี่ไง sense รู้ไหมว่ามันคือ tense อะไร ไม่รู้ แต่ถามถูก ถามได้ แปลต้องแปลไม่ต้อง
ครับครับ
เวลาผมสอนผมจะสอนประโยคสำเร็จรูป ไม่ใช่สอนไวยากรณ์
อืม
ไวยากรณ์เป็นเขาเรียกว่าแสงสว่างที่ปลายถ้ำ
อืม
ไม่ใช่จุดเริ่มต้นในการเดินเข้าไปในถ้ำเพราะมันจะยิ่งทำให้เราหลงมืดลงไปเรื่อยๆครับ
ครับ ใช่ ครับคำถามสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็คือว่าฝากถึงน้องๆในความสำคัญถึงการทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับ แล้วก็คุณคริสอาจจะมีวิธีการค้นพบตัวเองยังไงช่วยเผยเคล็ดลับให้กับน้องๆหน่อยครับ
ครับ ครับ ก็ก็อย่างที่บอกครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้คุยกันมาเยอะแล้วนะครับ เรื่องของการค้นหาตัวเองให้เจอนะครับ ก็สำหรับน้องๆที่อยู่มัธยมหรือว่า มหาวิทยาลัยยิ่งยิ่งเดือดร้อนนะครับ ถ้าถามนะว่าอยากทำอะไรอ่ะไม่รู้ ถามเลยถ้าอยากทำอะไร ไม่รู้ ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้อง เดินออกจากบ้านของคุณเนี่ยนะครับ และวางมือลงจากคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น เพราะว่าเราก็ต้องรู้ครับว่า บางคนบอกผมไม่แน่ใจก็ถามเองอ่ะชอบทำงานกับคนป่ะไม่ค่อยชอบยุ่งกับคนอ่ะ
อืม
ถ้างั้นดูซิว่าชอบเล่นอะไรกับของไหมเป็นคนที่อยู่กับของได้นานๆไหมใช่ไหมครับเออถ้าชอบอยู่ของโอเค ตอนนี้เราก็ต้องรู้แล้วว่า แล้วของสิ่งนั้นน่ะมันคืออะไรอ่ะแต่ว่า ต้องคิดแล้วนะครับ ต้องอย่าอย่าหยุดนิ่ง เพราะที่จริงแล้วบางคนบอกเดี๋ยวรอรออายุเยอะค่อยๆค้นหาผมบอกไม่ต้องครับ สิ่งนั้นมันอยู่ในตัวเราแล้วมันแค่รอเฉยๆแค่นั้นเองส่วนถ้าน้องๆไม่อยากจะมีกรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
รีบค้นหาตัวเองให้เจอโดยการลองทำอะไรเยอะๆ ลองคิดซิว่าเราชอบอะไรนะครับ และเริ่มจับอะไรหลายๆอย่าง คุยกับคนเยอะๆ อ่านหนังสือเยอะ สำนวนสุดท้ายภาษาอังกฤษวันนี้ work hard play hard
ครั บ
work hard play hard เวลาเล่นก็เล่นให้หนักๆเต็มที่ แต่เราจะทำงานหรือเราจะเรียนหนังสือก็ทำงานให้หนักหรือเรียนให้หนักๆ
ครับ
เพราะทุกวันนี้เด็กไทยมัวแต่ play hard
ครับ
work little หรือว่า no work เลยก็มี
ครับ
เล่นอย่างอย่างเดียวไม่ได้ครับนะฮะ
ครับ วันนี้เราก็โชคดีมากที่ท่านอาจารย์คริสโตเฟอร์ไรท์ได้มาให้เกียรติได้มา เผยเกร็ดชีวิตความสำเร็จที่ได้มาบอกเล่าให้เราฟังนะครับ ผมก็ขอขอบคุณคุณคริสโตเฟอร์ไรท์อย่างยิ่งนะครับในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ แล้วก็พบกันใหม่ในช่วงเบรกหน้าครับ
ในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่น้องๆก็จะได้พบกับบุคคลที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆพร้อมแนะแนวทางให้น้องๆได้ค้นพบตัวเองได้ดียิ่งขึ้นครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์หน้าจะมีใครมาที่ห้องแนะแนวกันนั้นรอติดตามชมกันนะครับในช่วงนี้เราไปพักกันก่อนจะมีอะไรต่อในรายการห้องแนะแนวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ปหนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
สร้างงานศิลปะ
หรือสร้างศิลปิน
สร้างสิ่งที่สูงที่สุด
หรือสร้างคุณค่าจากสิ่งที่อยู่ต่ำสุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด
หรือให้มากที่สุด
แข่งขัน หรือแบ่งปัน
คิดเหมือนคนอื่น
หรือคิดเพื่อคนอื่น
นิยามของความสำเร็จแตกต่างกันไป มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ปหนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
กลับมาพบกับรายการห้องแนะแนว รายการที่จะแนะแนวทางดีๆให้กับน้องๆและคุณผู้ชมได้ค้นพบตัวเองว่าสิ่งที่กำลังชอบหรือสิ่งที่กำลังสนใจอยู่นั้นเหมาะสมกับตัวตนของน้องๆหรือคุณผู้ชมอยู่หรือเปล่าหรือบางคนนะครับยังไม่มีแนวว่าเราอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรถ้าหากว่าได้ชมรายการห้องแนะแนวของเราแล้วรับรองได้เลยครับว่าได้แนวแน่นอนครับแล้วก็มาถึงช่วงที่สองของรายการห้องแนะแนวครับช่วงนี้เราจะพาไปชมน้องๆที่มีแนวคิดกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ชอบในทางที่สร้างสรรค์กันครับในช่วงเด็กมีแนวต่อจากเมื่อวานเราไปพบกับน้องบอสอักชัยมโยนักกีฬา บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ทีมชาติไทยในช่วงเด็กมีแนวครับ
ช่วงเด็กมีแนว
บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ก็ไม่ได้แค่ว่าคือใช้พละกำลังแล้วก็การฝึกเล่นเวทหรือว่าการปั่น sprint ความเร็วอย่างเดียวครับคือว่าต้องมาฝึกทักษะกับเนินด้วยจะมีการฝึก กระโดดแล้วก็ฝึกออกตัวแล้วก็ฝึก manual ท่าทางที่ คือสามารถที่จะนำไปแข่งได้แล้วก็ท่าทางที่ทำยังไงก็ได้ให้รถไปได้เร็วที่สุดใน เนินกระโดดที่ไกลครับ วันหนึ่งเนี่ยใน track เนี่ยก็จะซ้อมประมาณสักสองเกือบสองชั่วโมงครับส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็น section นะเป็นฐานต่างๆว่าเออวันนี้เราจะฝึกอะไรจะฝึกกระโดดหรือว่าเราจะฝึก manual หรือว่า manual คือการเอาล้อหน้ายกไปข้างหน้าครับแล้วก็ผ่านเนินไปครับเพราะว่าในสนามแข่งจริงเนี่ยมันจะมีทั้งการกระโดดการไต่ แล้วก็การออกตัวการฝึก manual คือใครสามารถไปได้เร็วเนี่ยคือก็จะเป็นผู้ชนะครับก็เลยต้องฝึกพวกนี้ให้ชำนาญเกิดความชำนาญครับและชิน กีฬาประเภทนี้ก็ เอ่อมีนักกีฬาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับช่วงสองปีก่อนเนี่ยมีนักกีฬาประมาณห้าสิบกว่าคนเดี๋ยวนี้ก็มีนักกีฬาเพิ่มขึ้นมาเกือบร้อยคนครับก็คือยังมีรุ่นน้องๆเข้ามาตั้งแต่อายุ ห้าขวบจนถึงรุ่นทั่วไปชาย น้องๆที่สนใจประเภทนี้นะครับก็ ช่วงนี้ก็มีการแข่งขันของชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับของสมาคมก็น้องๆที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามในเว็บของ สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยได้ว่ามีแข่งวันที่เท่าไหร่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกีฬาประเภทนี้ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดถ้าน้องทุกคนมีทักษะที่ดีแล้วก็ ใส่อุปกรณ์ให้ครบถ้วน ตามที่มาตรฐานของสมาคมได้กำกับไว้พอเริ่มเข้ามาเนี่ยเราเริ่มสนุกเนี่ยเราก็มันหมั่นฝึกซ้อมเพราะตอนนี้มีน้องๆหลายๆคนที่อายุตั้งแต่ห้าขวบ แปดขวบเนี่ยก็เริ่มซ้อมหนักแล้วคือเอ๊ะ เราสามารถที่จะแข่งกับคนอื่นได้แข่งกับเพื่อนๆได้แต่ว่าช่วงนี้นะครับก็มีจะมีการแข่งขันซีเกม ที่อินโดนีเซียนะครับในเดือนพฤศจิกายนก็ผมนายอัจฉริโยก็ ขอ เอ่อฝากแรงใจแรงเชียร์จาก พี่ๆน้องๆ ชาวบ้านทุกคนครับ ประชาชนทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วย ครับ
แม้สู้ต่อไปนะครับน้องบอส รายการห้องแนะแนวขอเป็นกำลังใจให้ครับ เห็นน้องบอสตั้งใจทุ่มเทฝึกซ้อมขนาดนี้ พี่เชื่อเลยนะครับว่าเหรียญทองซีเกมอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับ และทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้ เรามีนัดกันที่ห้องแนะแนวแห่งนี้ครับ ยังมีพลังเล็กๆของเหล่าเด็กมีแนว มาให้คุณผู้ชมร่วมติดตามชมกันทุกๆอาทิตย์ครับ และในช่วงหน้ารายการห้องแนะแนวยังมีอะไรดีๆให้ติดตามชมกันต่อ ติดตามต่อหลังโฆษณาครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step หนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
สร้างงานศิลปะ
หรือสร้างศิลปิน
สร้างสิ่งที่สูงที่สุด
หรือสร้างคุณค่าจากสิ่งที่อยู่ต่ำสุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด
หรือให้มากที่สุด
แข่งขัน หรือแบ่งปัน
คิดเหมือนคนอื่น
หรือคิดเพื่อคนอื่น
นิยามของความสำเร็จแตกต่างกันไป มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step หนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
กลับมาในช่วงที่ สาม ของรายการห้องแนะแนวครับ ช่วงนี้คือช่วงทัศนศึกษา ในช่วงนี้นะครับเราจะพาน้องๆ ไปดูการทำงานของอาชีพต่างๆ ถึงความยากความง่ายของการทำงาน และสาขาวิชาชีพที่น่าสนใจ เราไปดูกันว่าคณะนั้นคณะนี้เขามีการเรียนการสอนอย่างไรกันบ้าง ต่อจากเมื่อวาน คุณแจ็คพาเราไปทัศนศึกษาการเรียนดำน้ำแบบสกูบ้า เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อเลยดีกว่าครับ การเรียนดำน้ำแบบสกูบ้านั้นจะเป็นอย่างไรในช่วงทัศนศึกษาครับ
ช่วงทัศนศึกษา
ครับอาจารย์อุปกรณ์แต่ละอย่างนี้มันคืออะไรบ้าง
โอเคครับผมอย่างแรกเลยนะครับคือถังอากาศนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังนี้นะครับถังอากาศที่เราจะนำลงไปใช้หายใจ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมี regulator
regulator
ไว้สำหรับ
หายใจ
หายใจนะครับ
อืม
นอกจาก regulator แล้วนะครับด้านซ้ายนะครับที่หัวไหล่นี้นะครับเราเรียกว่า inflator
อืม
นะครับคือเวลาเราอยู่บนผิวน้ำต้องการให้มีการลอยตัวนะครับเราสามารถใช้ inflator นี้ช่วยในการลอยตัวได้ โดยการกดปุ่ม inflate เข้าไปนะครับ
อืม
อ่า
อืม
นะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เราจะลงไปเราจะต้องมีเข็มขัดตะกั่วลงไปด้วย
เพื่อ
นะครับอันนี้เพื่อถ่วงให้เราจมน้ำ
อ๋อ
นะครับไม่งั้นเราจะไม่จม
อ๋อ
นะครับเราก็จะใส่ตะกั่วถ่วงลงไปด้วย
ครับผมก็เรียนรู้อะไรมาคร่าวๆงั้นวันนี้ผมขออาจารย์ขอลองไปดำน้ำสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับผมงั้นเดี๋ยวเราลองดูนะครับ
โอเค ครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
ครับครูครับแล้วหลังจากที่ผมได้เรียนการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นในน้ำอย่างเงี้ยครับ step ต่อไปผมต้องทำอะไรต่อครับ
หลังจากนี้นะครับเราก็จะไปฝึกปฏิบัติในทะเลนะครับซึ่งซึ่งจะใช้เวลา สอง วันด้วยกันนะครับก็ทำการดำทั้งหมด สี่ dive
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น Certified Diver เลยนะครับสามารถดำได้ทั่วโลกเลย
ครับ
ครับผม
แล้วเราจะไปฝึกดำทะเลที่ไหนครับ
ครับเราจะไปแสมสารนะครับ อยู่อำเภอสัตหีบก็จะไปฝึก ปฏิบัติฝึก skill นะครับหรือทักษะที่เราฝึก ไปในสระเมื่อกี้นี้จะไปทำที่ที่ที่ทะเล
ไปทำที่นู่น อีกรอบหนึ่ง
ครับผมใช่
คงจะมันน่าดูเลยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับที่แสมสารชลบุรีครับ ก็หลังจากที่เราได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีแล้วก็ฝึกปฏิบัติกันเล็กน้อยนะครับที่สระว่ายน้ำตอนนี้เราก็มาอยู่ณสถานที่จริงแล้วนะครับครูป้อครับจุดนี้เขาเรียกจุดดำน้ำอะไรครับ
ตอนนี้เราอยู่เขาเรียกว่าช่องแสมสาร
ช่องแสมสาร
ครับผมอยู่อำเภอสัตหีบ นะครับผมก็เป็นจุดดำน้ำ
อ๋อ
ที่ ส่วนใหญ่แล้วเราจะมาเรียนรู้นะครับการดำแบบ Open Water กันที่นี่
อืม
ครับผม
แล้วความพิเศษของจุดนี้อยู่ที่ตรงไหนครับ
พิเศษตรงจุดนี้นะครับอยู่ตรง ตรงช่องแสมสารเนี่ยมันจะมีเรือนะครับจมอยู่ลำหนึ่ง
อืม
นะครับเรียกว่าเรือสุธาทิพย์
อืมครับ
นะครับเป็นเรือที่มีค่อนข้างมีประวัตินะครับมีประวัติศาสตร์พอสมควรก็เนื่องจากว่าเป็นเรือสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็โดนจมโดยกองทัพ
อืมครับ
สหรัฐ ครับผมสมัยสงครามโลก
แล้วถ้าเรา ดำลงไปเจอซากเรือนี้มันจะมีพวกปะการังอะไรอย่างนี้ขึ้นที่เรือใช่ป่ะอืมก็สวยงาม
มีครับผมมีครับ ก็เป็นที่อยู่ของปลาครับผมค่อนข้างสวยงาม
ระดับความลึกจากระดับน้ำจากผิวน้ำเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรครับผม
ยี่สิบเจ็ดเมตร
ครับ
ก็ถ้าเป็น Open Water แบบธรรมดานี้ดำลงไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเป็น Certified Diver ได้
ต้องเป็น Certified Diver
ใช่ใช่ก็หมายถึงว่าได้รับการ สอบ Open Water ไปแล้ว
อ๋อแล้วการสอบนี้มันเราต้องสอบยังไงบ้างครับต้องเรียนอะไรเริ่มสอบยังไงบ้าง
นะครับ ครับเราได้เรียนทฤษฎีไปแล้วนะครับฝึกปฏิบัติในสระไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะทำการฝึกปฏิบัติในทะเล
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งจะต้องทำการดำน้ำให้ได้ทั้งหมดสี่ dive นะครับก็คือถ้าจบสี่
อ๋อ
dive ก็คือเราก็จะเป็น Certified Diver ได้ทันทีทันใดทันทีเลย
อืมเป็น Certified Diver แล้วก็สามารถดำลงไปชมได้
ครับผม ได้เลยครับผม
แล้วถ้าเราเป็นนักดำน้ำแล้วเนี่ยเราสามารถต่อยอดไปประกอบอาชีพอื่นได้บ้างเหมือนหรือเปล่าครับ
อืมจริงๆก็ได้นะครับผมก็ได้ก็ก็อย่างเช่นนะครับสามารถนะครับเมื่อเราเรียนรู้
อย่างเช่นอะไรบ้าง
เริ่มรู้สึกดำเก่งแล้วอยากช่วยเหลือผู้อื่นแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้คนอื่นได้เรียนรู้ นะครับได้ดำน้ำบ้างนะครับเราก็สามารถผันตัวไปเป็น instructor ได้นะครับหรือผู้ฝึกสอนได้
ครับ
นะครับ
อ่าแล้วการถ่ายภาพใต้น้ำนี่สามารถยึดเป็นอีกอาชีพหนึ่งได้หรือเปล่า
ได้ครับผมได้
ก็น่าสนใจพอสมควร
เพราะว่าใน production บางอย่างนะครับก็ต้องมี ช่างถ่ายภาพใต้น้ำบ้างนะครับช่างกล้องใต้น้ำบ้างใช่ครับผม
อยากให้ครูป้อฝากอะไรถึงน้องๆที่เขาสนใจอยากจะเป็นนักดำน้ำสักนิดนึงครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะครับอีกอย่างหนึ่งคือทักษะของการว่ายน้ำ นะครับควรจะ ว่ายน้ำ ได้ดี
อย่างน้อยควรจะว่ายน้ำเป็น
ควรจะว่ายน้ำเป็นครับได้ได้ดีนิดนึงนะครับผม
โอเคในวันนี้ก็ขอบคุณครูป้อมากที่สอนทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติให้ผมแล้วก็ยังพาผมดำลงไปชมความงามใต้ท้องทะเลขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการเรียนดำน้ำในแบบสกูบ้าที่ถือได้ว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับและไม่แน่นะครับงานอดิเรกอย่างการดำน้ำอาจเป็นอาชีพที่เลี้ยงเราได้ถ้าเราตั้งใจครับสำหรับน้องๆนะครับที่สนใจจะลองเรียนดำน้ำก็สามารถรับคำปรึกษาได้ที่โรงเรียนสอนดำน้ำสกูบ้าแจมแห่งนี้ส่วนเวลาในช่วงนี้นะครับหมดลงแล้วเราไปพักกันก่อนและกลับมาพบกับรายการในช่วงสุดท้ายหลังโฆษณาครับ
ช่วงนี้ไปพักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาที่ห้องแนะแนวครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step หนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด
หรือให้มากที่สุด
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step หนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
กลับมาที่ห้องแนะแนวกันอีกครั้งนะครับในช่วงสุดท้ายนี่คือช่วงพบที่ปรึกษาในช่วงนี้นะครับน้องๆและคุณผู้ชมสามารถส่งคำถามที่เกี่ยวกับการเรียนหรือว่าจะเลือกคณะอย่างไรให้เหมาะกับเราหรือว่าคณะที่เราชอบนั้นเรียนจบไปแล้วจะทำอะไรได้บ้างรวมถึงคำถามอื่นๆที่เกี่ยวกับวิธีการค้นพบตัวเองโดยจะมีพี่ๆจากเว็บไซต์ บี เน็ต ไทยแลนด์ ดอท คอม มาช่วยตอบข้อสงสัยให้กับน้องๆครับคำถามหรือข้อติชมรายการคุณผู้ชมสามารถฝากเข้าไปได้ที่อีเมลข้างล่างนี้หรือจะติดต่อผ่านทาง Facebook รายการห้องแนะแนวก็ได้ครับแต่วันนี้ยังไม่มีคำถามที่ส่งเข้ามาเพราะเป็นเทปในสัปดาห์แรก โอกาสหน้านะครับถ้าเกิดมีคำถามเข้ามา เราจะนำมาตอบในช่วงพบที่ปรึกษาอย่างแน่นอนครับครับ ในวันนี้รายการห้องแนะแนวก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกับรายการห้องแนะแนวกันได้ใหม่ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงที่นี่ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง และยังสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ บี เน็ต ไทยแลนด์ ดอท คอม หรือทาง Facebook รายการห้องแนะแนว นอกจากนี้น้องๆยังเข้าไปทำแบบทดสอบระบบค้นพบตัวเองในเว็บไซต์ บี เน็ต ไทยแลนด์ ดอท คอม ได้อีกด้วยนะครับ ขอขอบคุณคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำในวันนี้ครับ พบกับรายการห้องแนะแนวกันได้อีกในวันเสาร์และวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ร่วมเล่นเกมเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการ ติดตามกฎและกติกาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ห้องแนะแนว ดอท ทีวี ครับ